รอให้ไข่เซ็ตตัวนะคะเพื่อนๆต้มซุปอ่าโปะไปเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆและสวัสดี เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะวันนี้ครูตั๊กก็มีเมนูมาฝากวันนี้ฝนตกนะคะแล้วก็ครูตั๊กก็ไม่ได้ออกไปตลาดนะคะก็มีของที่บ้าน ก็เลยเอามาทำทานกันกับข้าวต้มนะคะเป็นเมนูง่ายๆเมนูไข่ของครูตั๊กนะคะเมนูไข่ก็มาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆก็คือวันนี้ครูตั๊กจะคั่วไข่นะคะคั่วไข่ใส่ผักชีนะคะผักชีงามๆเนี่ยครูตั๊ก ซื้อมาจากไอ้ต่างจังหวัดนะคะครูตั๊กก็เก็บไว้นะคะเนี่ยมันยังงามอยู่เลยนะคะผักชีแล้วก็ ใส่กระเทียมโทนนะคะ กระเทียม ดองนะคะแล้วก็กระเทียมสดของเรานะคะแล้วก็พริก ขี้หนูของเรานะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะไข่นะคะครูตั๊กใช้ไข่ประมาณ หกฟองนะคะเป็นคั่วไข่ธรรมดาธรรมดาแต่มันจะอร่อยมากเพราะว่าเด็ดที่อะไรเปล่าน้ำมันงา มันจะหอมเหมือน แบบ ไอ้ไข่คั่วแบบจีนๆหน่อยนะคะ ครูตั๊กใช้ไข่หกฟองนะคะพี่โดโด้ชอบทาน ก็ต้องทำ เยอะหน่อย เมนูไข่ต้อง ครูตั๊กค่ะ ทานกับข้าวต้มเนี่ยมันจะอร่อยมากๆเลยเพื่อนๆ นี่ ไข่หกฟองนะคะ อ่ามาดูน้ำมันครูตั๊กค่ะ มันจะหอมอร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ฝนตกอากาศดีนะคะไม่ร้อนมาก เดี๋ยวน้ำมันร้อนนิดนึงนะคะเราก็จะเอาไข่ลงค่ะ อ่าน้ำมันร้อนแล้วนะคะเราจะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ รอให้ไข่เซ็ตตัวนะคะเพื่อนๆ รอให้ไข่เซ็ตตัวแล้วค่อยขยี้ไข่ แดงนะคะ เพราะคุณตั๊กชอบไข่แผ่นใหญ่ๆ คุณตั๊กก็จะขยี้ไข่ ใส่ก็ตักก็เซ็ตตัวได้ที่นะคะ แล้วคุณตั๊กก็จะปรุงนะคะใส่ เหยาะน้ำมันหอยนิดนึงค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวประมาณครึ่งช้อน แล้วตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายช้อนชา แล้วก็ตามด้วยค่ะกระเทียมสับนะแล้วกระเทียมโทนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ มันจะเด็ดอยู่ตรงนี้ ตามด้วยพริกขี้หนูนะคะ ถ้าไม่มีพริกขี้หนูเพื่อนๆก็สามารถใส่พริกไอแดงจินดาได้นะคะแล้วก็ที่เด็ดนี้ก็คือน้ำมันงา อืม อืม น้ำมันงา อืม นะคะ จะหอมน้ำมันงาเลยนะคะ แล้วก็หอมไข่หอมกระเทียมโทนนะคะหอมกระเทียมสับนะคะเพื่อนๆเนี่ย อ่าเนี่ยค่ะ ตามด้วยผักชีนะคะ ผักชีใส่เยอะอร่อยเยอะนะคะ อืม เอาชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆรากมันคุณตั๊กก็จะเอาไว้ใส่ อะไรล่ะ พวกต้มยำต้มซุปอ่าโปะไปเลย อ่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ไข่คั่วผักชีนะคะ
นี่ปิดไฟแล้ว
อ่าปิดไฟแล้วค่ะ อ่า อ่า ผักชีมันสุกง่าย นะคะ ตั๊กไม่ชิมนะน่าจะ อืม อืม ผักชีสุกแล้วเนี่ย ไหนลองชิมดูก็ได้ เนี่ย มันจะหอมๆแล้วก็ ใส่ น้ำมันงาเนี่ยหอมมากเลยค่ะ แล้วก็มีรสจัดรสพริกนะคะ กินแล้วมันจะหอมมากเลยค่ะ ไข่คั่ว ผักชีนะคะใส่กระเทียมโทน กระเทียมสับด้วยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆ ไข่คั่วกระเทียมโทนนะคะ แล้วก็ใส่ ผักชีนะ อร่อยมากเลยหอมมากเลยค่ะ ไปเราไปทานกันค่ะเพื่อนๆ
นะครับพี่โดเย็นวันนี้ฝนตกฮะพี่โดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อ่าทานอะไรลูก
วันที่ฝนตกครับก็ กินกันง่ายๆนะ
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะฝนตก
มีข้าวต้ม
อืมหอมส้ม
อันนี้ก็มี
เฮ้ยแม่ให้เห็นไหม
ให้แม่ค่อยๆตัก
นี่แมงดา
แล้วก็ยังมีกุนเชียงฮะ
ว่าแมว
คุณตักเอาไปทอดกับน้ำ แล้วผมก็เอาอะไรเต้าหู้อะไรเนี่ยผมก็พริกไม่มี พริกไม่มีก็เอามายำกับหอมแดง คือตักแซ่บนะ
อืม เอากินน้ำหน่อย
คือโด
มันสำลักเออพริกอะ
คือตักสำลักพริกเลย นี่ มีกระเทียมโทนด้วย ขยี้ไข่
ไข่ขยี้
ผักชี
ผักชีใส่กระเทียมโทน
อืม พูดสับไปสับมาก็สรุปว่าเป็นไข่ขยี้ผักชีใส่กระเทียมโทนนะฮะเพื่อนๆ ชิมกัน
อ่าเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะไข่ขยี้ผักชีใส่กระเทียมโทน
วันฝนตก อืม
กระเทียมสับสดๆด้วยค่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวมาทานกันค่ะ วันนี้ฝนตกทานแบบแค่นี้พอนะ
เอาละ แล้วก็กินข้าวต้มก็กับอากาศเย็นๆนะสบายๆ
เอาพี่ด้วยแม่ตักให้นะครับ
ได้
อร่อยไหม อร่อยปะ
ค่อยๆสอนพี่โดให้ค่อยๆตักค่อยๆกินไป
อ่ะค่อยๆตักนะ หอมมากเลยฮะ หอมน้ำมันงา เพื่อนๆจะใส่พริกไทยก็ได้นะคุณครูเป็นทักเป็นเป็นคนที่ไม่ชอบพริกไทยแต่ก็ทานได้แต่ว่ารู้ว่ามันไม่รู้ว่ามีประโยชน์อยู่แต่ก็ไม่ชอบกินมัน
เมื่อก่อนครูตั๊กก็ไม่กินต้นหอม
อืม
ตอนหลังมากิน
อืม
แล้วนี้ไปทำอะไรมา หนีฝนมาอีก
หนีฝนมา
อ่ะก่อนปิดคลิปนี่มีภาพเห็นอยู่ข้างหลัง ครูตั๊กบอกใครให้ให้ของโดโด้มานะ
อือหือ
จะขอบคุณ
ขอบคุณ
อืม
ขอบคุณเอ เอฟ ซี ที่ซื้อเสื้อมาฝากอาจารย์
อืม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เพื่อให้ใส่วันจันทร์นะวันจันทร์สีเหลือง
ให้ใส่ใจ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคุณย่าที่ฝากกับลูกศิษย์มาให้
อืมเป็นเป็นย่าของลูกศิษย์ครูตั๊ก
อ่าเป็นย่าของลูกศิษย์
แล้วก็เป็น
บอกว่า
เอฟซี
อ่ะเป็นเอฟซีทุกวัน
ดูทุกวัน
แล้วก็ชอบคุณตั๊กทำอาหาร
จำชื่อไม่ได้เรียกแต่คุณย่าแล้วไง
คุณย่า คุณย่าน้องแพ็กติก
แพ็กติก
อืม
อืมและอีกอันอะไรย่ามอะไรนั่นน่ะ
น้องแพท อืม นี่เขาก็ให้
ย่ามวัยรุ่น
คุณย่าชอบสะพายย่าม
ตอนแรกเอามาผมบอกเธอไปขโมยย่ามพระใครมาไหนขอดูดูโลโก้สินี่พี่โดมันเป็นของวัยรุ่นนะ
อืม อืม ของวัยรุ่นนะ
อ่าดูข้างหน้าดิ
เนี่ย พี่แพ็กติกเขาสะพายพี่ชาย
มัน
ที่ดูเพราะอะไรเปล่าพี่ชายของพี่แพ็กติกเขาก็เป็นเหมือนพี่โด
มันเป็น
น้ำยาอุทัยหมอมี
โด้เป็นออทิสติก
อืม
เป็นออทิสติกเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวใส่ยาอุทัยให้พี่โด
แต่ว่าพี่ไอพี่ชายของพี่แพ็กติกเขาก็เรียนจบ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ปีสองอยู่
อืมเป็นออทิสติกที่มีฝึกฝน
อ่า ที่มีศักอ่ามีศักยภาพที่ค่อนข้างดี
ผู้ปกครองฝึกฝนจนเรียนได้เหมือนโดโด้
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์
จ้ะอ่ะอ่ะงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเป็นเมนูง่ายๆเนาะให้ทำ
เมนูง่ายๆไข่
ใช่
เมนูไข่ต้องคุณตั๊กค่ะ
ราชินีไข่แล้วก็เป็นเมนูง่ายๆฮะวันที่
ฝนตก
หาอะไรไม่ได้ฝนตกก็หนีรีบหนีกลับเข้ามาเข้ามาทำอะไรที่
อืม ค่ะฝากเพื่อนๆนะคะ หรือฝาก เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เมนูครูตั๊กด้วยนะคะ อ่า เมนูไข่คั่ว ผักชีใส่กระเทียมโทนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โดสวัสดี
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมกดรูประฆังนะกดติดตามและกดรูประฆังแจ้งเตือนด้วยจะได้เจอคลิปทุกเจ็ดโมงเช้ากับบ่ายสามจ้า